เราเป็น Happy Mommy Diary เราจะตอบเพื่อนไปแบบงูปลาปลาก็คือไม่ได้ เราต้องได้ข้อมูลที่เป๊ะที่สุด ยังไม่จบแน่นอน Giveaway ของเราต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกร แน่นอน สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีลูกเล็ก แต่ว่าเราอยู่วงการแม่และเด็ก เพราะฉะนั้นการอัปเดต gadget ของแม่และเด็กต้องมา แม่ลูกอ่อนคนไหนที่มองหาเครื่องปั๊มนมดีๆ ที่สเปคโดนใจ บอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยหวานต้องเท้าความไปสมัยที่หวานให้นมลูกก่อน คือเอาจริง ๆ แล้วอะหวานก็ไม่ใช่คุณแม่สายนักปั๊มขนาดนั้น เป็นสายปั๊มบ้างเต้าบ้าง แต่ว่าเราอะก็จะมีเพื่อนที่เป็นคุณแม่สายนักปั๊มอะเยอะมากๆ และก็มีมาถามถึงเครื่องปั๊มนมเยอะมาก เราก็เลยต้องหาข้อมูลเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดๆนี้เราเป็น Happy Mommy Diary เราจะตอบเพื่อนไปแบบงูปลาปลาก็คือไม่ได้ เราต้องได้ข้อมูลที่เป๊ะที่สุด gadget ที่ใหม่ที่สุดฟังก์ชันที่เลิศที่สุดมาเล่าให้เพื่อนๆของเราฟังค่ะ โดยสเปคส่วนใหญ่ที่คุณแม่แทบจะทุกคนต้องการเหมือนกันเลยก็คือ เครื่องเล็ก พกง่าย ใช้สะดวก และที่สำคัญคือแรงดูดต้องดีค่ะคำว่าแรงดูดดีในที่เนี้ยไม่ใช่แรงอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แรงแบบแรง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 แบบกระชากลากถูอ่ะมันต้องเป็นแรงที่แบบคล้ายกับลูกดูดเต้าจริง ๆ มากที่สุดค่ะ และสำหรับวันนี้หวานจะมา unbox เปิดตัวเครื่องปั๊มนมยอดฮิต 2 รุ่นจาก Attitude Mom ให้ดูกันค่ะ Galaxy 2 กับ Little Plus Pro 2 ค่ะ มาเริ่มกันที่พี่ใหญ่ Galaxy 2 กันก่อนเลยค่ะสำหรับตัว Galaxy 2 นะคะ จะอัปเกรดมาจากรุ่น Galaxy ทั้งหมดการใช้งานแบตเตอรี่ และแน่นอนที่สุด signature ของ Attitude Mom ก็คือกรวยซิลิโคนที่นิ่มมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามายลโฉมน้องไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ทาดา และต่อไปนี้คือความพิเศษที่คุณแม่ทุกคนจะได้สัมผัสจากฟีเจอร์ใหม่ของ Attitude Mom Galaxy 2 ค่ะ เครื่องปั๊มนมระบบ 2 มอเตอร์ แยกการทำงานได้อย่างอิสระ สามารถปรับโหมดการใช้งานที่แตกต่างกันได้ทั้งสองข้าง มีปุ่มเมนูสำหรับปรับโหมดการทำงานแยกในแต่ละข้าง สามารถปรับการใช้งานโหมด และระดับการทำงานที่แตกต่างกันได้ทั้งซ้ายขวา อัปเกรดเป็น 5 โหมดการทำงานเพื่อให้คุณแม่ได้เลือกใช้ตามความต้องการค่ะ Expression Mode ระดับ 1-7 ช่วยระบายน้ำนม Massage Mode ระดับ 1-5 ช่วยนวดกระตุ้นเพิ่มปริมาณน้ำนม 2 in 1 Mode ระดับ 1-7 ช่วยเพิ่มการไหลของน้ำนมและบรรเทาอาการนมคัดตึง Double Frequency Mode ระดับ 1-7 ช่วยรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้ามากยิ่งขึ้น ป้องกันเต้านมอักเสบ และโหมดใหม่ล่าสุด Spin Mode ระดับ 1-3 ช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนของน้ำนมดียิ่งขึ้น โดยตัว Spin Mode นี้นะคะ เขาจะอัปเกรดให้ทำงานได้ถึง 3 ระดับ ทำงานด้วยการกระตุ้นด้วยแรงดูดต่ำๆแต่ว่าถี่ๆอย่างรวดเร็ว เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดการผลิตน้ำนม และทำให้การไหลเวียนของน้ำนมดียิ่งขึ้นค่ะ พัฒนาโหมด 2 in 1 จากเดิมกระตุ้น 5 ครั้งดูด 1 ครั้ง เป็นกระตุ้น 8 ครั้งดูด 1 ครั้งค่ะ ซึ่งโหมดนี้จะทำให้ช่วยระบายน้ำนมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รอบความถี่ในการดูดสูงสุด 137 รอบต่อนาที ในโหมด 2 in 1 เพื่อเริ่มการกระตุ้นผลิตน้ำนม แรงดูดสูงสุด 450 มิลลิเมตรประหลอดต่อข้าง เสริมประสิทธิภาพในการปั๊มนมให้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญคือรุ่นนี้เพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่อีก 1 เท่าตัวจาก 2,500 มิลลิแอมป์เป็น 5,200 มิลลิแอมป์ค่ะ โดยที่ยังชาร์จเท่าเดิมเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สรุปก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ต้องชาร์จแบตเลยนั่นเองค่ะ ใหม่ล่าสุดกับฟีเจอร์สวิตช์สามารถสลับข้างปั๊มได้โดยใช้ปุ่มเพียงปุ่มเดียวค่ะ นี่เลย จะซ้ายก็ได้ จะพร้อมกันสองข้างก็ได้ หรือจะขวาข้างเดียวก็ได้ค่ะ ล้ำที่สุดถึงระบบภายใน เขาใช้นวัตกรรม New Micro Air Pump เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมอเตอร์ให้แรงดูดนุ่มที่สุด และยังช่วยลดขนาดของมอเตอร์ให้เล็กลงทำให้เครื่องปั๊มของเรามีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา แต่มีประสิทธิภาพของการดูดที่มากกว่าเดิมค่ะ โดยที่เครื่องนี้มีน้ำหนักเพียง 385 กรัมเท่านั้น ขนาดเล็ก พกพาง่ายสะดวกสบายที่สำคัญตอนทำงานเสียงเบามากๆค่ะ ระบบ Power Protection ปิดกั้นการรับกระแสไฟจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักช่วยป้องกันความเสียหายเบื้องต้นจากการชาร์จแบตโดยอุปกรณ์อื่น หน้าจอแสดงผลชัดเจนยิ่งขึ้น มีแสงไฟช่วยให้การปั๊มในที่มืดสะดวกมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับรูปทรงที่ทันสมัยพร้อมปั๊มได้ในทุกสถานที่ และนี่ก็คือ Galaxy 2 รุ่นพี่ที่ 1 ในใจของใครหลาย ๆ คนค่ะ แต่วันนี้เหมือนยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำให้รู้จักนะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋ว สมชื่อ Little Plus Pro 2 จริง ๆ ค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ จะมีระบบการทำงานแบบ 1 มอเตอร์ สามารถปั๊มเดี่ยวหรือว่าปั๊มคู่ก็ได้ โดยที่จะแสดงผลที่หน้าจออย่างชัดเจนค่ะ มี 5 โหมดการทำงานสุดพิเศษเหมือนกัน Expression Mode Massage Mode 2 in 1 Mode Double Frequency Mode และใหม่ล่าสุด Spin Mode ค่ะ รอบความถี่สูงสุด 104 รอบต่อนาที ในโหมด 2 in 1 เพื่อเพิ่มการกระตุ้นน้ำนมค่ะ แรงดูดสูงสุด 400 มิลลิเมตรประหลอด เสริมประสิทธิภาพให้การปั๊มนมดียิ่งขึ้นค่ะ แบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมป์ใช้เวลาชาร์จเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องเบามาก นี่หวานใช้ 2 นิ้วถือยังไหวเลย มีน้ำหนักเพียง 255 กรัมเท่านั้นค่ะ ขนาดเล็กมาก เบามาก แล้วก็พกพาสะดวกมากจริงๆ ก็คือไซส์เนี้ยคือสามารถใส่เอาไปในกระเป๋าพกของคุณแม่ได้เลย แล้วก็การทำงานเสียงเบาแน่นอนค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว 2 รุ่นยอดฮิตจาก Attitude Mom ถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะ ยังไม่จบแน่นอน Giveaway ของเราต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกร แน่นอน นอกจากเครื่องปั๊มนมยอดฮิตแล้วเขายังมีอุปกรณ์เสริมมาให้มากมายแบบจัดเต็มเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะคือ Easy Link พูดเลยว่านวัตกรรมเนี้ยตอนช่วงที่หวานยังปั๊มนมอยู่อ่ะมันยังไม่เป็นที่ฮอตฮิต สิ่งนี้ก็คือเราเนี่ยจะสามารถปั๊มนมลงไปในถุงเก็บน้ำนมได้เลย เขาก็จะมีตัว connector มาให้ ก็คือเอาน้องคนนี้นะคะ ไปต่อกับเครื่องปั๊ม แล้วก็ฝาตรงนี้นะคะ มาหมุนกับซองอันนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้แช่นมได้เลย ไม่มีการสูญเสียน้ำนมใดๆทั้งสิ้นก็คือดีมากๆ ถัดไปก็คือผ้าคลุมให้นมลายใหม่ล่าสุดทาดา ตรงนี้มีโครงให้ด้วยนะคะ ก็คือแค่สวมหัวแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นลูกน้อยกลอยใจของเราได้ด้วยเวลาปั๊มนมไปให้นมใบใดๆลำดับถัดมาค่ะกระเป๋าใส่ของเก๋กรุบสำหรับมนุษย์แม่ทุกคนสัมภาระเราเนี่ยคือเยอะตลอดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่าวันไหนจะน้อย
คือเขาตอบโจทย์แม่เขามีฟังก์ชันแบบมีหลายกระเป๋า เพราะว่าเรามีหลาย accessory อันนี้ก็มีรูนี่ก็มี อันนี้ก็มาใส่ขวดนมก็ได้สะพายกระเป๋าก็ดี ข้างหลังก็มีรูเพิ่ม ข้างในก็ยังมีรูอีก มีซิปซับเยอะแยะซอกซอยเยอะแยะไปหมด
และก็ยังมีขวดเก็บน้ำนม 5 ออน 1 ชุด พร้อมกับกล่องใส่อุปกรณ์อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เราจะมอบให้กับแฟนเพจที่น่ารักของเราโดยมีกติกาง่ายๆเหมือนเดิมตลอดนะคะ ก็คือแชร์คลิปนี้โดยตั้งค่าเป็นสาธารณะ พร้อมกับคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่าอยากได้เครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom รุ่นไหนและก็เพราะว่าอะไร ทางทีมงานจะคัดเลือกผู้โชคดีและแจ้งใต้โพสต์อีกทีว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลไปนะคะคำตัดสินของทีมงานของเราถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะ ไม่มีการงอแงสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีน้ำนมเยอะๆกันทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย <sighs> อยากปั๊มนมอีกทีแล้วอะเมื่อไหร่จะได้ปั๊มนมอีกทีก็ไม่รู้ รออยู่นะคะลูก